ดูการจัดการยาเสพติดนะคะ ก็พยายามสกัดกั้นของเจ้าหน้าที่ในหลายพื้นที่ด้วยกันล่าสุดต้องบอกว่าเป็นการตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่ได้ 10 ล้านเม็ดถ้าหลุดล็อตไปมูลค่ากว่า 500 ล้านบาทนะคะ โดนตรวจยึดได้ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้มท.1 คุณอนุทินนั้นลงมาสอบปากคำคนขับรถและคนขับรถนำทางด้วยตัวเองเลยนะคะ หลังจากที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองสนธิกำลังกันไปจับกุมรถ 2 คัน หลังจากที่สายแจ้งมาเป็นรถ 6 ล้อ ป้ายทะเบียนจังหวัดน่าน แล้วก็รถอีกคันหนึ่งนะคะ ที่จะพยายามขนยาเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน เข้ามายังพื้นที่ชั้นในตำรวจตรวจยึดมาได้ 2 คัน อย่างหลังรถ 6 ล้อเนี่ยเจอกระสอบบรรทุกยาบ้าเป็น
อืม
10 กระสอบที่เห็นเนี่ยค่ะ
โอ้โฮอา
แล้วก็กระสอบละ 200,000 เม็ด
ครับ
นับออกมาก็เป็นยาบ้ากว่า 10 ล้านเม็ด คือต้องบอกว่านานๆครั้งถึงจะมียาเสพติดล็อตมหึมาขนาดนี้
โอ้โฮ
แล้วหลุดเข้ามาในพื้นที่ชั้นในแล้วนะคะพระนครศรีอยุธยานี่ใกล้กรุงเทพมหานครมากแล้วนะคะ
ครับ ใช่
กลางดึกที่ผ่านมาเรื่องนี้ใหญ่ไปถึงมท.1 อะค่ะ คุณอนุทินชาญวีรกูลลงพื้นที่มารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มาทำหน้าที่พูดคุยเองไปสอบปากคำผู้ต้องหาเอง ทั้งคนที่ทำหน้าที่ขับรถไปขนยาและคนที่ขับรถนำทางด้วยนะคะ อย่างคนที่ขับรถขนยาเนี่ยก็บอกว่ายอมรับว่าค่าจ้างก็จะแตกต่างกันออกไป
ครับ
คนที่ขับรถขนยาเสี่ยงมากกว่าได้ค่าจ้างมากกว่า ส่วนคนที่ขับรถนำถือว่าเสี่ยงน้อยกว่าก็ได้ค่าจ้างน้อยกว่า ไปรับมาจากพะเยาตอน 3 ทุ่มไปเอารถ 2 คันนี้มาจอดไว้ที่ปั๊มน้ำมันในพื้นที่บางปะหันเป็นจุดนัดเจอนะคะ เพื่อจะรอคนที่ร่วมขบวนการมาขับรถต่อ โดยที่เขาอ้างว่าไม่รู้ว่าผู้จ้างหรือคนที่จะมารับรถต่อนั้นเป็นใคร แต่ก็มาถูกตำรวจจับกุมได้ก่อนค่ะ
ผมได้เที่ยวละ200,000แล้วก็พอดี
ทำมากี่เที่ยวแล้ว
ผมทำเที่ยวแรกครับพอดีลูกผมกำลังคลอดได้เดือนเดียวครับผมไม่มีเงินให้ลูกซื้อนมซื้ออะไรครับผมเลย
ที่บ้านทำอะไร
ขอทำนาทำไร่นะครับ ขอขับเที่ยวเดียวเที่ยวนี้แหละครับ ผมคิดว่าตอนนี้ผมตอนเขามาถึงนี่ผมว่าผมรอดแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าเขาตามด้วย
คุณอะไรเฮ้ยจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหน
มาว่าหันเนี่ยครับ
เอาของมาลงที่นี่
ครับผมมาจอดแล้วผมคิดว่าผมรอดแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะมีคนมาเอารถต่อไป
ครับใช่ครับ
เราได้เงินได้ยังไงค่าจ้าง
เขาเสร็จงานถ้าเสร็จงานเรียบร้อยครับเขาถึงจะโอนให้
ถ้าคุณจะรู้เร็วก็จะ
ตอนนี้ไม่ได้สักบาทครับ งานไม่เสร็จครับ
คอตกเลยนะคะ ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายาเสพติดล็อตนี้เป็นล็อตใหญ่ คือติดตามมาตั้งแต่ชายแดนจังหวัดพะเยา แล้วมาถึงพื้นที่ชั้นใน ถ้ามันหลุดลอดออกไปสร้างความเสียหายมหาศาลแน่นอน เพราะล็อตนี้ 10 ล้านเม็ด มูลค่า 500 ล้านบาทนะคะ เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีกับทั้งคู่ ทั้งคนที่ขับรถนำและคนที่ขับรถขนยาค่ะ แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางปะหันนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ครับผมนะ